เราจะแต่งตัวยังไงให้เราดูน่าสนใจยิ่งขึ้น เราจะแต่งตัวยังไงอะให้เราดูมีเสน่ห์ขึ้น ดูแล้วรู้สึกว่า คนนี้เป็นคนมีของ เขาต้องมีอะไรอะไรอะอยู่ในตัวนี้แหละ วิธีการหนึ่งนะคะคือการ mix and match ซึ่งการ mix and match เนี่ยมันช่วยได้เยอะมากๆเลย ถ้าเราเข้าใจการ mix and match ดีๆอะเราจะรู้เลยว่ามันช่วยให้เราดูสดชื่นขึ้น ดูสดใส ดูมีพลังงาน เป็นคนน่าค้นหา แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ ดูแล้วรู้สึกว่า คนนี้ไม่ธรรมดา การที่เรารู้จัก mix and match เสื้อผ้ามันช่วยได้ ชุดเดียวให้ได้มาเป็นหลาย ๆ ชุดด้วยการใส่ accessory เพิ่ม หรือ mix and match อีกแบบหนึ่งนะคะ คือการที่เรา match สี บางทีเราจะรู้สึกว่า โอ้โห บางคนเนี่ยเขาใส่ match สีออกมาข้างนอกอะทำได้ยังไงอะเก่งขนาดนี้ เราต้องเข้าใจมันอะมันมีหลักการในการที่เราจะ match คู่สีเนี่ย อย่างแรกเลยอะเขาเรียกว่าสีที่เป็นสีตรงข้าม ถ้าวันไหนที่เราต้องการมีพลังงานที่สูงสูงนะ สีตรงข้าม หรือสี complementary สีม่วงกับสีเหลือง สีฟ้ากับสีส้ม เป็นสีที่อยู่ตรงข้ามกัน เราจะเห็นเลยว่าตอนที่เป็นคริสต์มาสเนี่ย เราสดใส เราร่าเริง เรามีพลังงาน แบบนั้นแหละ พลังงานที่เราต้องการ ถ้าบางทีเราอกหักรักคุด แล้วเราอยากจะลุกขึ้นมาสดใส ให้เราลองดูค่ะ สีตรงข้าม แบบที่ 2 เป็นสีที่อยู่ใกล้เคียงกัน หรือว่าสีพี่น้อง คืออยู่ใกล้ๆกันเลยทางด้านซ้ายด้านขวาของ Color Wheel เขาเรียกว่า analogous เนี่ย เช่น สีเขียวกับสีเหลือง สีม่วงกับสีฟ้า คือบางทีเราเห็นบางคนที่เขา mix and match เขาแต่งตัวออกมาแล้วแบบโห ดูดีจังเลยอะถ้าวันไหนที่เราอยากจะดูดีมีเสน่ห์แบบที่ ไม่ได้จะโอเวอร์จนเกินไปนะ ลองแต่งดูแบบ analogous เนี่ยทำให้ชีวิตเราอะมันดูไม่ธรรมดาดูสนุกขึ้น อีกแบบหนึ่งเนี่ยเป็นแบบลุ่มลึกเลย คือสีหนึ่งสีนะคะ สามารถไล่ shading ได้ หรือเรียกว่า monochromatic นะคะ เช่น สีฟ้ามีสีน้ำเงิน สีกรมท่าสีฟ้า สีฟ้าอ่อน สีฟ้าคราม บางวันเราต้องการความสุขุม เราต้องการดูแพง เราต้องการดูพรีเมียม หรือเราต้องการดูแล้ว ดูดีมีชาติตระกูลนะ ขึ้นมาทันที monochromatic เนี่ยช่วยให้เราดูสูงขึ้นด้วย อีกสีหนึ่งนะคะ สุดท้ายแบบที่เอใส่อยู่ สีแบบนี้นะคะ เราเรียกว่า triad หรือว่า triadic นั่นเอง tri ก็บอกอยู่แล้วว่า 3 นะคะ คือการเอา 3 สีเนี่ยมา mix and match กันในร่างกายของเราบนร่างกายของเราเนี่ย ให้เราดูแล้วมันพรีเมียมจริง ๆ ที่สำคัญน่ะ มันจะต้องเป็น 3 สีที่มีหลักการ ไม่ใช่ 3 สีแบบอะไรก็ได้นะ 3 สีที่มันเป็นสามเหลี่ยมอยู่ใน color wheel เลย นึกถึงซูเปอร์แมน เราจะเห็นเลยว่าซูเปอร์แมนเนี่ยใส่แดง น้ำเงิน เหลือง นี่คือแม่สีหมดเลยนะ ที่ซูเปอร์แมนใส่เนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเจนเลยแหละว่า เฮ้ย เอาจริงๆอะ เขาใส่แล้วมีพลังงานสูงนะ วันไหนที่เราอยากจะมีพลังงาน 3 ทหารเสือหรือว่า Triad เนี่ยเอาอยู่จริงๆ แต่งแบบนี้นะคะ ให้มันมีหลักการจะ mix and match ทั้งทีนะ ก็ mix and match อย่างมีเหตุผล mix and match แบบที่รู้ว่าเออฉันมีความรู้อะฉันได้เรียนมาแล้วแหละ ชีวิตเรานะคะมันสนุกขึ้น เพราะเวลาที่เราเริ่มมีสีสันในชีวิตเนี่ย เราก็จะดูดสิ่งต่างๆ ที่มันมีสีสันเข้ามาอยู่รอบๆตัวเราอะค่ะ Change your color, change your life เปลี่ยนสีแล้วว่าชีวิตของเราอะเปลี่ยนแปลงไปจริง ๆ ด้วย สดใสอ่อนวัยมากขึ้น มีพลังงานมากขึ้น branding ชัดเจน pitch งานเมื่อไหร่ ก็ได้เมื่อนั้น ลองไปปรับเปลี่ยนใช้สีดูในชีวิตนะคะ แล้วมาเล่าให้ฟังด้วยนะ ศีลเสมอแล้วเจอกัน เอ ApailuckTan